อาจารย์มองสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นสัญญาณความอ่อนแอมากๆของตลาดแรงงานในสหรัฐยังไงบ้างคะ
เกิดจากหลายเหตุผล เหตุผลแรกก็ AI effect อันนี้เราไม่สามารถปฏิเสธได้ อย่างเด่นชัดเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะเราสังเกตเห็นไอ้กลุ่มคนมันถูก lay off เนี่ย กลุ่มสำคัญที่มีนัยสำคัญมากๆเนี่ยเป็นพวกไหนครับ ไม่น่าเชื่อนะว่ากลุ่มนี้จะถูก lay off ได้เป็นอันดับต้นๆนี่นะ ก็คือกลุ่มบริษัทไฮเทคอ่ะเจ็ดนางฟ้าเนี่ยเป็นตัวการในการ lay off เลยนะเราไปไล่ดูในแต่ละบริษัทเนี่ยนะ ตัวแปรตัวนี้ไม่ใช่ตัวแปรตัวเดียว ตัวแปรตัวที่สองที่ผมคิดว่ามีน้ำหนักไม่น้อยกว่าอาจจะมากกว่าด้วยก็คืออะไรครับ ผมเรียกมันว่า Trump Distortion Effect ก็คือขบวนการใช้นโยบายเศรษฐกิจที่บิดเบือนของทรัมป์ นะครับ อันเนี้ยผมว่าเป็นตัวสำคัญเลยที่ทำให้ขบวนการการจ้างงานในอเมริกามันลดทอนลง มีปัญหาอย่างที่เห็นอยู่ขณะนี้ และน่าจะมีปัญหาเพิ่มมากขึ้น